Welcome back to Auto Drive w h i p w h i p Today we are going deep into the world of modern defense technology as we take a detailed look at the missile system of Thailand, their performance, technology, range, and even their price comparison with global standards. Thailand's military modernization in recent year s has been one of the most talked about defense transformation in Southeast Asia. While most people focus on fighter j e t and tanks. มิซิลส์คือแกนกลางของอาณาจักรป้องกันและฝึกฝนฝีเข่าความสามารถในวิดีโอนี้เราจะสำรวจคลายของมิซิล์อาเซียนอนไทยแลนด์เคอร์เรนลีโอเปอเรตท่ามกลางวันที่อยู่ในปฏิบัติการและวันที่เปิดเผยเกี่ยวกับไทยแลนด์โปร่งดิฟเอนด์แอมบิชันไทยแลนด์ดิฟเอนด์ฟอร์ส The Royal Thai Army um Forces ได้เปิดเผยการลงทุนในทั้งการนำเข้าและการพัฒนาเทคโนโลยีมิซิล์ข้ามพรมแดนกับเพื่อนบ้านเดิม ไทยแลนด์ดีเอสน์รีลี่ออนจัสวันซัพพลายเออร์อินสเตดอิดซอร์ซส์จากเดอะยูเนเต็ดสเตทส์ไชน่าแอนด์เอฟฟิลยุโรเปียนแมนูแฟคเจอร์ดิสกี้ไทยแลนด์เออยูนิคเอเดเวอเรนท์เอไฮบริดอาเซนนอนแดชแคนโอเปอเรตอะครอส์มัลติเพล็กแพลตฟอร์ม for instance the air-to-air มิซิลเลสอินคลูดอเมริกันเอซีรีโมเดล while the surface-to-air แอนด์แอนตี้ชิปมิซิลเลสคัมฟรอนไชนีสแอนด์ยุโรเปียนคอลลาบอเรชันเดอะวาริเอตี้ไม่ซับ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  บัดอิทอัลโซริเฟลกเอเฟล็กซิเบิลสตรัทเตจีวันเดทอโลไทยแลนด์ทูเมนเทนโอเปอเรชันแนลอินเดพเอนเดนต์แอนด์อะดัปต์ทูดิเฟเรนต์มิชชั่นเรียควเมนต์เลทสตาร์ทวิดไทยแลนด์แอดทูแอร์มิซิเลสเดอะรอยัลไทยแอร์ฟอร์สโอเปอเรตเอเรนออฟดิสทูอีควิปแดร์เอฟสิบหกเอสกริปเปนแอนด์อัลฟาเจ็ดอามังเดมเดอะเอไอเอ็มหนึ่งร้อยยี่สิบเอเอ็มอาร์เอเอเอ็มแอนด์เอเอลบเก้าไซวินเดอร์อาร์เดอะแบ็กบล็อฟไทยแลนด์บีออนวิชวลเรนส์แอน The a i m 1 2 0 AMRAAM known for its radar guide precision and range of up to 100 km, c ยกิโลเม l e คอ e โร e ีบ1 5 USD per m i s s i l e depending on the variant Thailand acquired this t h r o US g h u for e i g n military sale program Allowing the F-16s and p r e p e n e to engage t a r g e t at long distance with pinpoint accuracy The AIM-9 Sidewinder on the other hand อีซีฮีตซิกกิ่งมิสซิลวิดเอชอว์เตอร์เรนอูชวลี่ราวสามสิบห้ากิโลเมตรอีซีวินเดอร์มิสซิลคอสแอป roximately สี่แสนดอลลาร์สหรัฐอีซ์ดีไซน์ฟอร์ดอกไฟส์ซีเนเรียลส์แวร์เมนูเวอร์บิลิตี้แอนด์ควิปเรแอชชั่นมาเทอร์โมเดิร์นเรนทูเกเตอร์ดิสมิสซิลส์กีฟเดอะรอยัลไทยแอร์ฟอร์สเอสตรองเอ็ดอินเรจิเนียลแอเรียลเอนเกจเมนต์นาวูฟวิ่งทูเซิร์ฟเเอซทูแอร์มิสซิลสิสเทมไทยแลนด์แอร์ดิฟเฟนเดนท์เวิร b a s e n d s t r a t e g i c a s s e t The Chinese-made KS-1A medium-range surface-to-air missile is one of the key systems in Thailand's inventory. The KS-1A has a range of around 50 k m and is designed to intercept aircraft and cruise missiles. Each launcher typically holds several missiles and the cost of one complete battery system, including radar and command vehicle, can reach 25 to 30 USD. Thailand also operates the Swedish RBS 7 0 man portable air defense system which is laser guided and highly mobile. The RBS 7 0 is used by the Royal Thai Army for low altitude defense. Each missile unit costs around $10000, ดสหรัฐ making it affordable yet effective for defending against low flying threats such as drone or helicopter. When it comes to anti ship missiles, Thailand's navy has built a surprisingly capable arsenal for coastal defense and fleet protection. The RGM-84 Harpoon is one of the most advanced anti-ship missiles in service with the Royal Thai Navy, with a range of about 125 km and a warhead weighing nearly 220 kg. The Harpoon is built to destroy large enemy ships. Each Harpoon missile can cost up to 1.2 USD, but its reliability and precision justify the price. Alongside the Harpoon. ไทยแลนด์แฮส์เอาต์ซื้อเชนีสเม็ด4,802มิสซิลส์วิชอาชิเปอร์ค่าต้นทุนราว500,000ดอลลาร์สหรัฐต่อหน่วยบัสสตีลไฮรี่คาร์เปอร์วิชเอเรนออฟอัพเบาท120กิโลเมตรเดอร์มิกซ์ออฟเวสเทอร์และเชนีสซิสเต็มกีฟไทยแลนด์น้ำวิฟเล็กซิบิลิตี้ใน both สตรัทติจีและโลจิสติกส์ดิพเอนติ่งออฟเดอะไคลออฟโอเปอเรชันเคในวงเวทอิงไทยแลนด์แฮส์เอาต์ซื้อ invested อินแลนด์เบสมิสซิลส์ซิสเต็มดีไซน์ for coastal and ground spiral. เดอะ4802เอแลนด์เบสวาริเอนอีสต์ดิพลอยอัลลองไทยแลนด์สโคสไลน์ทูปกป้องต่อต้านมหาสมุทรอินเทอร์ชันอิทส์อินทิเกรตต์อินทูเอม وبا ลลอนเชอร์พลาตฟอร์มแดทอัลโล่แรพิดดิพลอยเมนต์ในดิเฟอเรนต์โคสต์ทาวร์ริเจนไทยแลนด์สแกร่งอินเทอร์เรสในอินดิเจนส์ดิเวล็อปเมนต์แฮส์อัลโซ่แลดทูรีเซิร์ชอินทูโลเคอลีออสซิเบิร์นมิสซิลคอมโพเนนต์เดอะดิฟเ Although this program are still in early stage, Thailand is aiming for at least partial serial e by 2030. The performance of this missile s in real-world condition d e p e n d heavily on training, radar integration, and command structure. Thailand's air defense network i n t e g r a t e radar data from multiple sources, including American and Swedish s y s t e m which allow real-time target tracking. The g r i p e n fighter, in particular, อานอนโฟร์เดสต์ฟรอมดาต้าลิงค์คาบาร์บิลิตี้มีนิ่งเดย์แคนแชร์แทร็กเก็ตอินโฟเรชันวิดอัลเทอร์แอร์กราฟแอนด์คลาวด์ซิสเต็มอินสตาลีดิสเน็ตเวิร์กเซนทริกวอร์ฟเฟอร์คาบาร์บิลิตี้เมคไทยแลนด์มิซิลซิสเต็ม much more effective than their old specification missiles for example เอกลิเป็นอิควิปเปตวิดเอไอเอ็มหนึ่งร้อยยี่สิบมิซิลส์แคนรีเซฟแทร็กติงดาต้าฟรอมคลาวด์รั达ลอนเดอร์มิซิลวิดเอาท์อีเวนต์นิ่งออนอิตโอนรั达แอนด์เมนเทนสติล์ดูริง From a performance perspective, Thailand's missile arsenal is N the most advanced in Asia, but it's certainly balanced and reliable. The combination of Western precision and Chinese affordability a l l o w Thailand to maintain a cost-effective defense network. For comparison, advanced long-range systems like the US Patriot PAC-3 cost over CUSD per missile. บริเว a ไทยแลน Chinese KS1 เอโ s สเลสแดนฮาร์ฟเด h วา y still providing s u f f i c i e n t protection for medium range defense. This cost performance balance โ h o w ไทย a ลนด์ส Smart Procurement Strategy. Instead of chasing high-end weapon that would s t r a i n the defense budget, Thailand focus on practical. Multi-type th system that provide good coverage and proven result. Let's talk about maintenance and upgrade. One of the most important aspect of missile performance. missiles have a l i m i t e d operational l i f e s p e n d u e t u t to the s OLID p r p e l l l n t u use in their m o The o r t Royal Thai Air Force regularly c o n d u c t maintenance cycle ensuring that their missile stock r e m a i n combat ready U.S. supply missiles like the AMRAAM AM and sidewinder require periodic servicing and Thailand's partnership with Western defense c o n t r a c t o r e n s u r e access to technical expertise and spare parts Meanwhile, Chinese supply missiles come with their own maintenance support agreement Do sometimes p o l i t i c a l and logistical challenge can delay replacement or upgrade to counter that Thailand has been training its local engineer and technician to handle some of the routine servicing task s domestically p r i v a t